อ่ะเสียใจด้วยนะข้ามาจากสยามนะ
ใช่ โอ้ สยามที่เขาพูดกันว่าอาหารอร่อยใช่ไหม
ขอซื้อสักขวดสิ
หวัดดีท่าน
สวัสดีนะ ว่าอย่างไรหรือ
โอ้ ท่านปลูกเยอะเลยเลย
ใช่นะที่ข้าทำเป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆนะ
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
นะใช่
โอ้ท่านมาเป็นครอบครัวเลยหรือ
ใช่นะท่านทำมันเป็นครอบครัวนะ
โอ้ดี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 ตอนเนี้ยผักราคาแพงมากบางครั้งข้าก็อยากปลูกแหละยิ่งถ้าท่านมีเกวียนด้วยนะเก็บใส่เกวียนได้โอ้สบายเลย
ใช่นะ พอดีข้า
ช่วงนั้นราคาส้มมันผลละ35ด้วยซ้ำตอนนี้น่าจะผลละ50แล้ว
ชอบดีว่า ใช่หรือตอนนี้นะ
มะเขือเทศตอนนี้ก็ตอนนี้มะเขือเทศก็น่าจะ50แล้วล่ะ
ใช่หรือ
เพราะตอนนี้ผักมันขาดตลาดอะส่วนพวกเนื้อสัตว์มันล้นตลาดอยู่ตอนเนี้ย เมื่อก่อนค่าล่าจระเข้ตัว600ตอนนี้เหลือแค่400เอง
ความสมดุลตลาดอะเนาะใช่ไหมนะ
ใช่แต่ว่าข้าก็ต้องทำเพราะมันเป็นอาชีพข้าจะให้ข้าไปปลูกผักมันก็ คงไม่ถนัดอะ ท่านมากันแค่สองคนเลย
รวมข้าเป็นสามคนนะ
อ๋อสามคนดีดี
ใช่
ข้าตัวคนเดียวมาจากอเมริกาอพยพมาลูกเมียข้าก็ตายหมดแล้วโดนไฟคอกตายหมดแล้ว
อ่ะเสียใจด้วยนะข้ามาจากสยามนะ
ใช่ โอ้ สยามที่เขาพูดกันว่าอาหารอร่อยใช่ไหม
ใช่นั่นแหละ
มันมีอยู่เมนูหนึ่งที่ข้าเคยได้ยินเพื่อนข้าพูดอยู่บ่อยๆอะต้มอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ข้าเอง ต้มเหรอ
ต้มอะไรอะที่มันรสชาติเผ็ดมากๆอ่ะ
ต้มมาต้องเป็น
อ่าข้านึกออกแล้วกุ้งอ่ะกุ้งอ่ะข้าเรียกไม่ถูกอ่ะเขาไปทำอะไรต้มกุ้งอะไรโอ้ใช่ใช่ต้มยำกุ้งนี่แหละ
ต้มยำกุ้งนะต้มยำกุ้งนะ
ที่ข้าเคยได้ยินมา
ใช่ใช่
ไว้มีโอ
อร่อยมากเลยล่ะ
ไว้มีโอกาสท่านพาข้าไปเที่ยวเมืองสยามของท่านบ้างนะ
ได้นะ
ท่านชื่ออะไรนะ
ข้าบุญหลามนะ
บุญหลาม
ใช่
โอ้ข้าเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้
เรียกหลามก็ได้นะ
หลามนะโอเคยินดีที่ได้รู้จักข้านาธานเนวิน
ใช่นะ ข้าเรียกสั้นๆว่าอย่างไรหรือ
อ๋อเรียกว่านาธานอย่างเดียวก็พอสำหรับข้า
นาธานนะ
ใช่นาธานเนวินนามสกุลเนวิน
อารามอ่ะ แล้วก็ แล้วก็
ท่านพี่ข้ามาแล้วต้นไหนต้องรดอีกนะท่านพี่
ตอนนี้น้องข้าน่ะชื่อบุญ
โอ้ เนี่ยอ๋อบุญหลงเหรอโอ้
หลงน่ะ ใช่คนที่เพิ่งมาถึงชื่อบุญหลงน่ะ
สวัสดีท่าน
ชื่อท่านช่างไพเราะกันซะเหลือเกิน
ใช่พอดีพวกข้าอยู่กับหลวงตาน่ะหลวงตาเก็บพวกข้ามาเลี้ยงน่ะตอนอยู่สยาม
โอเค โอ้ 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 งั้นเดี๋ยวข้าขอตัวก่อนนะมะเขือเทศข้าน่าจะใกล้ได้ปลูกแล้วเพราะเดี๋ยวข้ามีภารกิจต้องไปต่อ
ได้
อ่ะเดี๋ยวข้าขอตัวไปก่อนนะท่านพี่ชายทั้งสาม
ได้เลยท่าน
ไว้มีโอกาสท่านพาข้าไปกินต้มยำกุ้งที่สยามบ้างนะ
ได้เลยท่านข้าจะพาไปกินที่ผัดไทยด้วยท่าน
โอ้ข้าได้ยินชื่อเสียงมานานแล้วว่าอาหารที่สยามอร่อย
ดีมือท่าน ใช่แล้ว ใช่แล้วท่าน
โอเคข้าไปทำภารกิจก่อน
ได้เลยขอให้เป็นวันที่ดีท่าน
เช่นกัน